ไปครับรถมารับไปเชียงใหม่เชียงดาวนะครับ แมมมอสนะฮะแมมมอสมารับไป จังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวครับ นี่ดูหน่วยก้านซะก่อนฮะ ไป ไปไป นี่ครับพี่ชายทางเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวเรารับได้เลยนะฮะ ขนส่งโดยทีมงานมืออาชีพนะครับ หน่วยก้านดีๆนี่หายากนะฮะ โตดีมากครับลูกสาวแมมมอส โอเคครับผม ครับผมออกเดินทางแล้วนะครับตัวนี้นะครับไป เชียงใหม่อำเภอเชียงดาวนะฮะ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ รอรับได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ถึงเชียงใหม่แล้วเขาจะโทรหานะครับ